สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่ อืม ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆจากโลกอียิปต์โบราณมาคุยกันค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเมื่อกว่า สี่พัน ปีที่แล้วเนี่ย ชาวอียิปต์โบราณที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเก่งเรื่องการแพทย์มากๆ เนี่ย เอิมเขาอาจจะเคยพยายามผ่าตัดรักษามะเร็ง
ครับผม
ค่ะ นี่เป็นแนวคิดที่มาจากผลการศึกษาล่าสุดเลยนะคะ ที่เขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่องดูรายละเอียดบนกะโหลกศีรษะโบราณนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่โหฟังแล้วก็ตื่นเต้นตามนะครับ เพราะว่าภาพจำเดิมๆของเราเกี่ยวกับการแพทย์อียิปต์โบราณเนี่ย คือเขาก้าวหน้ามากนะ ทั้งเรื่องทำอวัยวะเทียม หรือว่าการอุดฟัน หรือการรักษาแผลร้ายแรงต่างๆ มีหลักฐานเยอะแยะเลยอย่างในบันทึกปาปิรุสเอ็ดวินสมิธที่เก่าแก่มากๆหลายพันปีนะครับ ก็มีบันทึกวิธีรักษาไว้เยอะแยะเลย แต่พอเป็นเรื่องมะเร็งเอ่อความรู้เดิมที่เรามีก็คือ เขาอาจจะพอรู้จักเนื้องอกแหละ แต่ว่าถ้ามันลุกลามหรือดูร้ายแรงมากๆ เนี่ย บันทึกนั่นเองก็บอกไว้ชัดเจนว่าไม่มีการรักษา
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย แหล่งข้อมูลของเราวันนี้คือผลการศึกษาที่เพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร Frontiers in Medicine เขาวิเคราะห์กะโหลกสองชิ้น แล้วผลที่ได้ออกมานี่เอ่อมันท้าทายความเชื่อเดิมๆของเรามากๆเลยค่ะ ภารกิจการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือการมาสำรวจกันว่า หลักฐานใหม่ชิ้นนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความพยายามของชาวอียิปต์โบราณ ในการรับมือกับโรคมะเร็ง แล้วมันเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับขีดจำกัดความรู้ทางการแพทย์ของเขาไปแค่ไหนนะคะ
ใช่ครับ คือการค้นพบนี้มันอาจจะกำลังบอกเราว่า เฮ้ย เรื่องราวการต่อสู้กับมะเร็งของมนุษย์เราเนี่ย มันอาจจะมีจุดเริ่มต้นที่เก่าแก่ เก่าแก่กว่าที่เราเคยเข้าใจกันเยอะเลยนะครับ มันเป็นการตั้งคำถามถึงขอบเขตความรู้จริง ๆ ของพวกเขาเลย เมื่อต้องมาเจอกับโรคที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างมะเร็งเนี่ยครับ
งั้นเรามาลงลึกในรายละเอียดของกะโหลกชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะกะโหลกที่แบบเป็นดาวเด่นของเรื่องนี้เลย คือหมายเลข สองสามหก อยู่ในชุดสะสมดักเวิร์ดของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์กะโหลกนี้เป็นของใครล่ะคะ
เป็นกะโหลกของผู้ชายครับ อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ก็ถือว่ายังไม่เยอะมากนะครับในสมัยนั้น และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เขามีชีวิตอยู่ในยุคอาณาจักรเก่า หรือ Old Kingdom ของอียิปต์เลยทีเดียว คือราวๆ สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล
โห
ครับ กว่า สี่พัน ปีมาแล้วนะครับเนี่ย
นานมาก
ใช่ครับทำให้กะโหลกชิ้นนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างผู้ป่วยมะเร็งที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาเลยครับ
สี่พัน ปี แล้วเอ่อนักวิทยาศาสตร์เขาเจออะไรบนกะโหลกนี้ที่ทำให้ตื่นเต้นกันขนาดนี้ล่ะคะ
คือเขาพบร่องรอยของมะเร็งแบบชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคือมีรอยโรคขนาดใหญ่ หรือ lesion นะครับ ที่มันมีการทำลายเนื้อกระดูกไปเยอะเลย ลักษณะแบบนี้มันบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นเนื้องอกปฐมภูมิ หรือ primary neoplasm คือจุดเริ่มต้นของมะเร็งตรงนั้น แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ เขายังพบรอยโรคเล็ก ๆ กลม ๆ อีกประมาณ สามสิบ จุดเลยครับ
สามสิบ จุด
ครับ กระจายอยู่ทั่วพื้นผิวกะโหลกเลย ซึ่งลักษณะนี้มันเป็นลักษณะคลาสสิกเลยของการแพร่กระจายของมะเร็ง หรือ metastasis หรือที่เรียกว่า secondary neoplasm ครับ แสดงว่ามะเร็งเนี่ยมันมันลุกลามไปไกลแล้ว
ฟังดูเหมือนเป็นเคสที่อาการหนักมากเลยนะคะ แล้วจุดที่บอกว่าอาจจะมีการผ่าตัดล่ะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรงรอยโรคเล็ก ๆ ที่แพร่กระจายไปนี่แหละครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือพอนักวิจัยเขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเช่นกล้องจุลทรรศน์ดิจิทัลหรือ digital microscope นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่อง micro ซี ที scan หรือ micro ซี ที scan ที่มันช่วยให้เห็นโครงสร้างสามมิติ ในระดับละเอียดมาก ๆ ระดับไมโครมิเตอร์เลย เขาถึงกับต้อง อืม ประหลาดใจกันเลยครับ เพราะว่าพบรอยตัดหรือ cut marks อยู่รอบ ๆ รอยโรคเล็ก ๆ เหล่านั้น
เดี๋ยวสิคะ รอยตัด บนกะโหลกอายุ สี่พัน ปีที่มีร่องรอยมะเร็งแพร่กระจายเนี่ยนะ รอยตัดนี่มันเกิดจากอะไรคะ อุบัติเหตุหรือว่า หรือว่ายังไงคะ
ลักษณะของรอยตัดมันไม่เหมือนอุบัติเหตุเลยครับ คือมันเป็นรอยเส้นขนาน รูปตัว V นะครับ แล้วก็มีรอยขีดข่วนเล็กๆ อยู่ข้างในด้วย ซึ่งเป็นลักษณะที่บ่งชี้ว่า น่าจะเกิดจากการใช้เครื่องมือโลหะมีคม และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ลักษณะทางกายภาพของกระดูกตรงบริเวณรอยตัดนะครับ มันบ่งชี้ว่ารอยตัดพวกนี้ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเสียชีวิต หรือที่เรียกว่า perimortem ครับ
คำว่า perimortem นี่หมายความว่ายังไงนะคะ แล้วมันสำคัญยังไงคะ
perimortem ก็คือ รอยที่มันเกิดขึ้นตอนที่กระดูกยังสดๆ อยู่เลยครับ คือผู้ป่วยอาจจะเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน หรือหรืออาจจะยังมีชีวิตอยู่ณขณะที่เกิดรอยตัดนั้นก็ได้
อ๋อ
ครับ จุดสำคัญคือมันต่างจากรอยที่เกิดหลังเสียชีวิตไปนานแล้ว หรือ postmortem ซึ่งกระดูกมันจะแห้ง จะเปราะ แล้วก็ต่างจากรอยที่เกิดก่อนเสียชีวิตนานๆ หรือ antemortem ที่เราจะเห็นสัญญาณการสมานแผล การซ่อมแซมตัวเองของกระดูก แต่รอยตัดบนกะโหลก สองร้อยสามสิบหก นี้ไม่มีสัญญาณการสมานแผลเลยครับ
แต่ว่ารอยตัดนี้เกิดขึ้นตอนที่กระดูกยังสด แต่ว่าไม่มีเวลาพอให้แผลหาย แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ คือเขาพยายามจะผ่าเอาก้อนเนื้อร้ายออก หรือว่าเป็นการชันสูตรศพเพื่อศึกษาโรคกันแน่คะ
นั่นแหละครับ คือคำถามใหญ่ที่ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดรเอ็ดการ์ คามารอส จากมหาวิทยาลัยซานติอาโกเดคอมโปสเตลาในสเปน ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิจัยเนี่ย ท่านก็ยอมรับตรงนี้ครับ ท่านบอกว่าเราบอกไม่ได้แน่ชัดหรอกนะ ว่ามันเป็นการรักษาหรือเป็นการชันสูตรหลังเสียชีวิต แต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ พวกเขากำลังพยายามจัดการกับมันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับ มันก็น่าทึ่งมากๆ เพราะนี่คือหลักฐานชิ้นแรกสุดที่เรามีของการปฏิสัมพันธ์เชิงศัลยกรรมกับมะเร็งโดยตรงเลย
โอ้โห คือไม่ว่าจะเป็นการพยายามรักษา หรือแค่การสำรวจหลังเสียชีวิตก็ตามเนี่ย การค้นพบนี้มันก็เหมือนกับเลื่อนไทม์ไลน์ความพยายามของมนุษย์ในการทำอะไรสักอย่างกับมะเร็ง ให้ย้อนกลับไปไกลไกลกว่าที่เราเคยคิดไว้มากๆเลยนะคะ เก่ากว่าบันทึกเอ็ดวินสมิธที่บอกว่ารักษาไม่ได้ตั้งเป็นพันปีเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเข้าใจจากบันทึกเอ็ดวินสมิธเหมือนกันนะครับ อย่างกรณีที่ สี่สิบห้า ที่พูดถึงเนื้องอกนูนๆที่เต้านมที่พอสัมผัสแล้วมันเย็นๆนะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะบอกว่า เออ เป็นโรคที่ข้าพเจ้าจะต่อสู้ด้วย แต่สุดท้ายก็สรุปว่าไม่มีการรักษา หรืออย่างกรณีที่ หก ที่เป็นบาดแผลรุนแรงที่ศีรษะ ทะลุไปถึงสมอง อันนั้นก็ระบุชัดเลยว่าโรคที่รักษาไม่ได้ พอมาเจอรอยตัดบนกะโหลก สองสามหก แบบนี้ มันก็เลยดูเหมือนจะขัดแย้งกัน หรืออย่างน้อยก็เป็นการเพิ่มเติมมุมมองที่เรามีต่อบันทึกเหล่านั้นนะครับ
แล้วเอ่อทีมนักวิจัยเขาได้ดูแค่กะโหลกชิ้นนี้ชิ้นเดียวหรือว่ามีชิ้นอื่นมาเปรียบเทียบด้วยไหมคะ
มีครับ มีอีกชิ้นหนึ่งที่เขาศึกษาร่วมด้วยคือกะโหลกมันเลข อี สองเจ็ดศูนย์ ครับ ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย แต่ในมุมที่ต่างออกไป กะโหลกชิ้นนี้เป็นของผู้หญิงครับ อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งก็ถือว่าอายุยืนนะครับในสมัยนั้น และก็มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคหลังของอียิปต์หรือ Late Period คือราวๆ หกร้อยหกสิบสี่ ถึง สามร้อยสี่สิบสาม ปี ก่อนคริสตกาล ก็ยังเก่าแก่มากนะครับ ประมาณ สองพันหกร้อย ปีมาแล้ว แต่ก็ถือว่าใหม่กว่ากะโหลก สองสามหก เป็นพันปีเหมือนกัน
อ๋อ เป็นกะโหลกผู้หญิงที่อายุยืนกว่า แล้วก็มาจากยุคที่ใหม่กว่า แล้วกะโหลกชิ้นนี้ล่ะคะ มีร่องรอยมะเร็งเหมือนกันไหม
มีครับ พบรอยโรคขนาดใหญ่ที่เกิดจากเนื้องอกมะเร็งเหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีการทำลายกระดูกไปมากด้วย แต่จุดที่แตกต่างแบบสิ้นเชิงเลยกับกะโหลก สองสามหก ก็คือว่าบนกะโหลก อี สองเจ็ดศูนย์ นี้ไม่พบรอยตัดใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับรอยโรคมะเร็งเลยครับ
อ้าว ไม่เหมือนกันซะแล้วเหรอคะ แสดงว่าในยุคหลังๆ เนี่ย อาจจะไม่ได้มีความพยายามผ่าตัดแบบที่เห็นในกะโหลก สองสามหก แล้ว หรือว่าเป็นแค่ความแตกต่างเฉพาะบุคคลคะ
เอออันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันครับ อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลย หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นที่เรายังไม่รู้ก็ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ บนกะโหลก อี สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย กลับไม่ใช่เรื่องมะเร็งโดยตรงนะครับ แต่เป็นร่องรอยการบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะถึง สอง แห่งครับ
สองแห่งเลยเหรอคะ
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือทั้งสองแผลนี้สมานตัวแล้วครับ heal
สมานตัวแล้ว แปลว่าผู้หญิงคนนี้รอดชีวิตมาได้จากการบาดเจ็บรุนแรงที่หัวถึงสองครั้งเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ แผลหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะเกิดจากของมีคม ส่วนอีกแผลเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรงเลย การที่แผลมันสมานตัวได้ดีขนาดนี้นะครับ เป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่ตอกย้ำว่า เฮ้ย ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถในการจัดการกับการบาดเจ็บรุนแรง หรือ trauma care ได้อย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ เขาคงได้รับการรักษาที่ดีมากๆเลย ถึงรอดชีวิตมาได้
อืม มันเหมือนกับว่ากะโหลก อี สองร้อยเจ็ดสิบ นี้แสดงให้เห็นภาพสองด้านเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือความเก่งกาจในการรักษาบาดแผล แต่พออีกด้านหนึ่งเมื่อเจอกับมะเร็งกลับไม่มีร่องรอยการพยายามเข้าไปจัดการเหมือนบนกะโหลก สองสามหก หรือเปล่าคะ
ครับ ก็เป็นไปได้ที่จะตีความแบบนั้นครับกะโหลก อี สองร้อยเจ็ดสิบ อาจจะกำลังสะท้อนความจริงที่ว่า แม้การแพทย์อียิปต์จะก้าวหน้ามากๆ เรื่องการรักษาบาดเจ็บ แต่ว่าโรคมะเร็งก็ยังคงเป็นความท้าทาย และก็เป็นขีดจำกัดสำคัญสำหรับพวกเขาในยุคนั้น ก็เหมือนกับที่บันทึกเอ็ดวินสมิธเคยบอกไว้นั่นแหละครับ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับกะโหลก อี สองเจ็ดศูนย์ นะคะ คือการที่พบรอยแผลจากของมีคมบนกะโหลกของผู้หญิง นักวิจัยเขามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
วิทยาลัยทูบิงเงินที่เป็นผู้เขียนหลักของงานวิจัยนี้นะครับ ท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่าโดยปกติแล้วเนี่ยบาดแผลที่เกิดจากความรุนแรงหรือการต่อสู้ เรามักจะพบในโครงกระดูกผู้ชายมากกว่า การที่เรามาพบแผลจากอาวุธบนกะโหลกของผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันก็เลยชวนให้ตั้งคำถามครับว่า เอ๊ะผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะมีส่วนร่วมในกิจการการสู้รบหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนมุมมองที่เรามีเกี่ยวกับบทบาทของผู้หญิงในสังคมอียิปต์โบราณ แล้วก็การมีส่วนร่วมในความขัดแย้งต่าง ๆ ด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ นอกเหนือไปจากเรื่องการแพทย์โดยตรงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองสรุปภาพรวมจากกะโหลกทั้งสองชิ้นนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า เราเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนขึ้นบ้าง
ครับ ก็คือเราเห็นภาพที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับกะโหลก สองสามหก ที่เป็นของผู้ชายอายุ สี่พัน กว่าปีเนี่ย มีหลักฐานมะเร็งที่แพร่กระจายไปแล้ว แต่ก็มีรอยตัดที่อาจจะเป็นการพยายามรักษา หรืออาจจะเป็นการชันสูตร ซึ่งมันเก่าแก่กว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะ ส่วนกะโหลก อี สองเจ็ดศูนย์ ที่เป็นของผู้หญิงอายุประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อน ก็มีมะเร็งเหมือนกัน แต่กลับไม่พบรอยตัด ในขณะเดียวกัน ก็มีหลักฐานการรักษาบาดแผลรุนแรงที่แบบยอดเยี่ยมมาก ๆ
ซึ่งภาพแบบนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับบันทึกเอ็ดวินสมิธในแง่ที่ว่า แม้เขาจะรู้จักเนื้องอก แต่ก็ยอมรับว่าบางชนิดมันเกินกำลังจะรักษาได้ แต่ก็มีบันทึกถึงวิธีการรักษาอื่น ๆ ที่อาจจะใช้กับแผล หรือเนื้องอกบางชนิดด้วยใช่ไหมคะ
การใช้ความร้อนจี้ทำลายเนื้อเยื่อ หรือ cauterization การประคบด้วยเนื้อสด ซึ่งอันนี้อาจจะช่วยห้ามเลือดได้ การใช้ไขมัน น้ำผึ้งหรือว่าผ้าลินินในการทำแผล รวมถึงสูตรยาต่างๆ ที่เขาเชื่อว่าช่วยสมานแผลด้วย ก็แสดงว่าพวกเขาก็พยายามหาวิธีจัดการกับปัญหาเท่าที่ความรู้ที่เขามีจะอำนวยนะครับ
แล้วการค้นพบรอยตัดบนกะโหลก สองร้อยสามสิบหก ครั้งนี้ มันส่งผลกระทบต่อความเข้าใจในภาพรวมของเรายังไงบ้างคะ
อืม มีนัยยะสำคัญหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการย้ำเตือนเราว่า มะเร็งไม่ใช่โรคใหม่ ที่เพิ่งจะมาเกิดขึ้นในยุคอุตสาหกรรมหรือยุคปัจจุบันนะครับ อย่างที่ดรคามาโรสพูดไว้นะครับว่ามะเร็งมันเก่าแก่พอๆกับกาลเวลาเลยนะ แม้แต่ไดโนเสาร์ก็ยังเป็นมะเร็ง การศึกษาชิ้นนี้มันแสดงให้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยพยายามที่จะทำความเข้าใจ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือสำรวจโรคนี้มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว ถึงแม้จะยังไม่มีวิธีรักษาที่ได้ผลก็ตามที
นั่นสิคะ บางทีเราก็เผลอคิดไปว่ามะเร็งเป็นผลพวงของวิถีชีวิตสมัยใหม่ หรือว่ามลภาวะเท่านั้นเลยนะคะ
ครับ ซึ่งการค้นพบแบบนี้ก็ช่วยปรับมุมมองตรงนั้นได้ครับ แน่นอนว่าปัจจัยแวดล้อมและวิถีชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมีผลอย่างมากต่ออัตราการเกิดมะเร็ง อันนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับกันมานานแล้ว อย่างการประชุมขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นู่นเลยนะครับ ก็มีการชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างการย้ายถิ่นฐานกับรูปแบบของมะเร็งที่เปลี่ยนไป แต่การมีอยู่ของมะเร็งในอดีตอันไกลโพ้นมากๆเนี่ย ก็เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับเหมือนกัน
มีนักวิจัยอีกท่านให้ความเห็นไว้น่าสนใจนะคะ คุณเคซีเคิร์กแพทริกจากสถาบันมักซ์พลังค์นะคะ เธอบอกว่าการค้นพบนี้ยังช่วยเตือนเราว่ามะเร็งไม่ใช่โรคสมัยใหม่ ซึ่งอาจช่วยบรรเทาความรู้สึกผิดของผู้ป่วยในปัจจุบันบางส่วน ที่กังวลเกี่ยวกับบทบาทของวิถีชีวิตต่อการเกิดโรคด้วยนะคะ
ครับ เป็นมุมมองทางสังคมที่น่าสนใจมากครับ นอกจากนี้เนี่ยการศึกษานี้ยังโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะครับ ในการไขความลับจากอดีต คือการศึกษาโรคในคนโบราณหรือ paleopathology เนี่ยมันท้าทายมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราเหลือแต่กระดูก เนื้อเยื่ออ่อนมันสลายไปหมดแล้วทำให้เราอาจจะไม่เห็นร่องรอยของโรคหลาย ๆ ชนิดเลย โดยเฉพาะมะเร็งที่มันไม่ได้เกิดในกระดูกโดยตรง แต่พอเรามีเทคโนโลยีอย่าง Micro ซี ที Scan หรือว่ากล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง ๆ เนี่ย มันทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันซ่อนอยู่ อย่างเช่นรอยตัดพวกนี้ได้ ซึ่งมันเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปได้เลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันสรุปได้ว่ายังไงคะสำหรับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชาวอียิปต์โบราณกับการต่อสู้กับมะเร็ง
ครับ มันบอกเราว่าแม้ชาวอียิปต์โบราณจะมีความรู้ทางการแพทย์ที่น่าทึ่งมาก ๆ ในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับขีดจำกัดเหมือนกัน เมื่อต้องเจอกับโรคที่มันซับซ้อนมาก ๆ อย่างมะเร็ง อย่างไรก็ตามพวกเขาอาจจะไม่ได้นิ่งเฉยต่อโรคร้ายนี้เสมอไปนะครับ หลักฐานจากกะโหลก สองร้อยสามสิบหก เนี่ย มันชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะเคยพยายามลงมือทำอะไรบางอย่างเชิงศัลยกรรมกับมะเร็ง ซึ่งมันเร็วกว่าที่เราเคยคาดคิดกันไว้เป็นพันๆปีเลยครับ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่รู้แน่ชัดก็ตามว่า มันคือความพยายามที่จะรักษาชีวิต หรือเป็นเพียงแค่การสำรวจเพื่อเรียนรู้หลังความตายเท่านั้น
อืม มันทิ้งคำถามปลายเปิดไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ และนั่นอาจจะเป็นข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจสำหรับการพูดคุยของเราในวันนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าชาวอียิปต์โบราณอาจจะเคยลองทำแบบนี้เมื่อ สี่พัน กว่าปีก่อนเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมว่าหลักฐานที่คล้ายๆ กันแบบนี้ อาจจะยังซ่อนอยู่ในโครงกระดูกอื่นๆ จากอารยธรรมโบราณทั่วโลก แค่รอวันที่เทคโนโลยีใหม่ๆ จะไปค้นพบมันเข้า
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนกับว่ายังมีอีกหลายหน้าประวัติศาสตร์การแพทย์ที่เรายังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ดรคอมมอรอสเองก็บอกว่า เขามีแผนที่จะลองค้นหาหลักฐานคล้ายๆ กันนี้ในพื้นที่อื่น ๆ ด้วยนะครับ เช่น ในแถบแอฟริกาตะวันออก การค้นพบนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอียิปต์โบราณเท่านั้น แต่มันเหมือนการเปิดประตูสู่คำถามใหม่ ๆ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้นอื่น ๆ เกี่ยวกับความพยายามของมนุษย์ในอดีต ในการทำความเข้าใจและต่อสู้กับโรคร้ายอย่างมะเร็ง ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่มันดำเนินมาอย่างยาวนานมาก แล้วก็ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
เป็นเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็กระตุ้นความคิดจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าการสนทนาในวันนี้จะมอบมุมมองใหม่ๆ แล้วก็จุดประกายความอยากรู้ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ